พวกคุณทั้ง3คนทำขนมไทยออกมาได้ดีมากแต่จะมีเพียง1จานที่เป็นจานที่ดีที่สุด และจานนั้นเป็นของ
ขนมที่เราทำอ่ะไม่ได้ทำง่ายสักตัวเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้เป็นจานที่ดีที่สุดผมว่ามันก็สมเหตุสมผล
ครับก็แอบหวังนะถึงจะรู้ว่าซีตรองทำได้ดีมากแล้วก็พยายามวิ่งตามมาอยู่อะในรอบนี้เราอาจจะวิ่งทันก็ได้
ต่อให้พี่ซีตรองคำชมดีแคบหมูคำชมแปลกแต่ของเราอะเชฟแล้วบอกว่าอร่อยมากครับ หวังจะได้ยินชื่อเฮงค่ะ
ซีตรองครับ
ขอบคุณครับ ก็รู้สึกภูมิใจที่ความพยายามเรามันผลิดอกออกผลแล้วนั้นเราผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วเราไม่เคยหยุดพยายามและความพยายามนั้นมันก็ให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
เก่งมาก
และอย่างที่บอกครับสิทธิพิเศษในครั้งนี้ ยิ่งใหญ่ และไม่เคยมีมาก่อน
ยิ่งใหญ่เลยไม่เคยมีมาก่อนผมคิดว่าจะเป็นแบบทั้งขึ้นไปเลือกเพื่อนเลือกวัตถุดิบ
เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ผ่านเข้าไปรอบ semi-final เลย
สิทธิพิเศษข้อแรกที่คุณจะได้รับครั้งนี้ก็คือ
ข้อแรก
ได้ยินคำว่าข้อแรกมี2ข้อแน่นอนดีใจมากได้2อย่างเลยเดี๋ยววันนี้
เงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท จากวุฒิพงษ์ตาโทรศัพท์ครับ
โอ้ยได้เงิน 10,000 บาทก็คือเดี๋ยวเอาไปกินข้าวกับเพื่อนๆเลย ถ้าอยากกินอะไรมาเดี๋ยววันนี้เจ๊จ่ายเอง
มันจะอารมณ์เหมือนคนถูกหวยเนาะ
แอบอิจฉาเล็กๆ <laughs> แต่ก็ยินดีกับพี่เขาค่ะ
ส่วนสิทธิพิเศษข้อที่2พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
เธอได้เงินไป 10,000 บาทแล้วนะแล้วเธอจะเอาอะไรอีก
ผ่านเข้ารอบไปเลย
ถ้าไม่ได้เลือกอะไรสักอย่างก็อาจจะได้ผ่านเข้ารอบไปเลย
ไม่มีแล้วครับ มีข้อเดียวครับ
หัวใจจะวายก็บอกว่ามีข้อหนึ่งแกงเฉย
ช็อต feel อีกแล้วช็อต feel เก่ง
Haley Konya, H group.